มันแน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกว่าที่เขามาส่องคุณเนี่ยเขาส่องโดยตั้งใจนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย มันแน่นอน 100% เลยว่าที่เขามาส่องคุณที่คุณเห็นเขามาส่องคุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่ว่าเขาเลื่อนผ่านแล้วมาเจอ แต่มันคือความตั้งใจ เขาตั้งใจจะส่องคุณค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาส่องคุณนะ เขาตั้งใจจะส่องคุณ คุณมีเสน่ห์มากนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่ส่องคุณแล้วเขามีพลัง มีกำลังใจ มีความรู้สึกดีๆ อะไรบางอย่าง เขาตั้งใจจะส่องคุณจริงๆ ไม่ใช่ความบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ว่าเขาเลื่อนผ่านแล้วมาเจอของคุณก็เลยดู ไม่ใช่เลยนะ หรือมีเน็ตเลื่อนๆ เลื่อนๆ ฟีดไปไม่ใช่เลย เขาตั้งใจจะส่องคุณจริงๆ เขามีความตั้งใจที่จะส่องคุณ เขามีความรู้สึกดีๆ ให้คุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ แล้วรู้สึกว่ามีความรู้สึกพิเศษกับคุณนะ special เลยพิเศษนะ ใส่ไข่เลยนะ มีความรู้สึกดีๆ กับคุณมากๆ แล้วก็ชอบส่องคุณด้วย เพราะทุกครั้งที่ส่องคุณ ทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าคุณ ทุกครั้งที่ได้เห็นโพสต์ของคุณ มันรู้สึกมีความรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสบายใจ รู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกมีความสุขอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย นี่ไม่ใช่ความบังเอิญใด ๆ ทั้งสิ้นที่เขาส่องคุณเขาตั้งใจนะจ๊ะเนาะเขาตั้งใจจริง ๆ แล้วเผลอๆถ้าเกิดคุณแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วเขามากดไลค์หรือว่ามาส่องอีกนะ ก็ต้องบอกเลยนี่คือความตั้งใจนะจ๊ะคุณสังเกตได้จากการแชร์คลิปนี้เลย ตั้งเป็นไอ้นี้ก็ได้ แชร์เป็น story นะตั้งเป็น story นะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาก็จะมาส่องอีก เพราะว่าเขาตั้งใจไงเขาตั้งใจจะมาส่องคุณอยู่แล้ว เขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆ แล้วก็อยากจะส่องคุณอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาใครแล้วคุณนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ